สวัสดีเพื่อนๆชาว Tower Fantasy ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจเศษนะในคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาสู่ patch 2.3.1 เนาะนะครับซึ่งเป็น patch ครบรอบครึ่งปีของทาง Tower Fantasy เลยทีเดียวนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมาพาเพื่อนๆมารับชมกิจกรรมต่างๆ กันว่ามีอะไร อัปเดตบ้างนะครับผมแล้วก็รวมถึงว่ามีอะไรแจกบ้างด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็มาสรุปสั้นๆให้ทุกคนฟังเนาะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันเนาะก็แน่นอนว่าคงมีผู้เล่นบางคนแหละที่เลิกเล่นเกมนี้ไป แล้วก็อาจจะสนใจกลับมาลองเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู patch 2.3 ที่ผ่านมาก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่ๆบ้างนะครับสำหรับ patch 2.3 ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่ามี map ใหม่ด้วยนะครับก็คือในส่วนของหนองน้ำไอชมานะครับก็จะเป็น map ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับก็คือจะเป็น map คล้ายๆกับป่าไม้เนาะแต่ว่าก็จะมีความผสมผสานกับทางเกม Tower Fantasy ด้วยก็คือเป็นความไฮเทคใช่ปะก็จะเห็นว่าก็มันก็เป็นป่าไม้นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ แบบว่าที่มันดูแบบว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาอยู่ในป่าไม้ แต่ว่ามันก็อยู่ได้นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเป็นเกม Tower Fantasy นั่นแหละ ก็สนุกดีครับ ก็ได้ลองเล่นแล้วในผมก็เคยได้ไปลองเล่นใน live stream แล้วก็enjoy อยู่เหมือนกันสำรวจได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเนาะนะครับนอกจากนี้เนาะนอกจากจะมีในส่วนของหนองน้ำไอชมาแล้วนะครับยังมีในส่วนของต้นกำเนิดสงครามนะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะของมายาดึกดำบรรพ์เนาะหรือว่าการไต่หอนั่นแหละ แต่ว่าความพิเศษของมันคือมันเป็นการไต่หอแบบกลุ่มทุกคนก็คือไปเป็นแบบ multiplayer นะครับทุกคนจะได้แบบว่าไปนัวกับบอสแบบว่าอุจจาระทะลุบุพันเนาะความยากระดับมายาดึกดำบรรพ์ยากแค่ไหน อันนี้จะยากขึ้นไปอีกนะครับได้มันกันแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เล่นใน live stream เช่นกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับก็เดี๋ยวลิงก์เนี่ยนะครับไม่ว่าในส่วนของการสำรวจหนองน้ำไอชมาหรือว่าในส่วนของต้นกำเนิดสงคราม ใครที่สนใจสามารถแวะไปดูก่อนได้นะครับที่เครื่องหมายรูปตัว i บนด้านขวาจอเนาะนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถดาวน์โหลด Tower of Fantasy กลับมาเล่นกันได้นะครับแต่คลิปนี้นะครับเราจะมาโฟกัสกันที่ตัวของกิจกรรมนะครับที่เป็นตัวของการครบรอบครึ่งปีกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาดูกิจกรรมนะครับในส่วนของกิจกรรมครบรอบครึ่งปีกันนะครับว่ามีอะไรบ้างผมบอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันให้ฟังกัน แล้วก็แจกของเยอะมากจริงๆนะครับมาดูอันแรกกันก่อนก็คือสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะตรงนี้นะครับก็คือกิจกรรมของขวัญครบรอบครึ่งปีหมายเลข1นะครับแน่นอนว่ามีหมายเลข1ก็ต้องมีหมายเลข2ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวค่อยๆมาดูทีละอันกันนะครับมาดูกิจกรรมครบรอบปีครึ่งปีของหมายเลข1กันก่อนนะครับก็คือขอแค่เพื่อนๆเนี่ย login ให้ครบ 7 วันนะครับแล้วก็มาเปิดหน้าจอหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ทำการกดรับนะครับก็ครบ 7 วันปุ๊บเพื่อนๆจะได้ในส่วนของ Red Nucleus ไปใช้ในการเปิดตู้กาชา Limited ไปเลยนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับก็คือ login ครบ 7 วันเนี่ยก็จะได้ไป 10 roll เต็มๆนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแจกแบบบัมเบิ้มแบบนี้เลยนะครับเหลือเวลาประมาณ 17 วันนะครับเพื่อนๆก็ยังพอมีเวลาในการเอามา รับตัวของ Red Nucleus ตรงนี้อยู่นะครับผมก็ขอแค่ว่า 7 วันเองเลิกมาจาก 17 วันนี้นะครับเท่านั้นเองเนาะนะครับอ่ะอันที่2นะครับผมกิจกรรมอันที่ 2 จะเป็นในส่วนของของขวัญครบรอบครึ่งปีหมายเลข2นั่นเองก็จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมทีมนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับจะเป็นกิจกรรม login เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้จะแจกอยู่ที่ 600 Black Crystal นะครับผมก็ประมาณ 5 roll อะไรประมาณนี้นะครับแจกน้อยกว่า แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ที่วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 เนี่ยมันจะมีการแจกตัวของกล่องอาวุธ SSR ด้วยนะครับผมตอนช่วงต้นเกมทุกท่านจำได้ไหมกว่าที่เราจะได้ในส่วนของกล่องอาวุธ SSR มาเนี่ยค่อนข้างลำบากยากเข็ญมากๆใช่ไหมกว่าจะเก็บแต้มกันมาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ง่ายๆเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถแค่ login ครบ 3 วันก็จะได้ในส่วนของกล่องอาวุธ SSR กันแล้วนะครับเพราะว่าสำหรับใครที่ตัวของเซโร่นะครับตัวของเนเมซิสอะไรแบบนี้กลุ่มดาวยังไม่ได้เต็มใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถ ใช้ตัวของกล่องอาวุธ SSR เนี่ยในการปลดกันได้นะครับรวมถึงตัวของคิงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นก็อย่าพลาดกันเนาะขอแค่ว่าเพื่อนๆ login เท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นโดยรวมกิจกรรมการ login ตรงนี้ก็จะได้อยู่ทั้งสิ้นประมาณสัก 15 roll ของตู้กาชา limited เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการแลกกล่อง SSR กันด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นคุ้มค่ามากขอแค่เพื่อนๆ login ก็ได้ของไปเยอะขนาดนี้แล้วนะครับนอกจากจะมีกิจกรรมแจกแล้วนะครับก็ยังมีกิจกรรมที่ให้เราร่วมสนุกเอาความสนุกจากตัวเกมด้วยนะครับเอามาดูทีละกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมแรกคือกิจกรรมแคปซูลเวลานะครับเป็นกิจกรรมบนหน้าเว็บไซต์นะครับผมก็เป็นการฉลองครบรอบครึ่งปี โดยการที่ว่าเราจะได้รู้เนาะว่าในช่วงเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลงแรงกับเกม Tower of Fantasy ไปขนาดไหนนะครับตัวเกมก็จะสรุปมาให้เนาะว่าเฮ้ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรกับตัวเกมไปบ้างนะครับเล่นตัวละครไหนบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าไปโผล่ที่ map ไหนของเราบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันจะได้เข้าใจกันเนาะเพื่อนๆก็สามารถกดไปที่คำว่าเข้าร่วมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สแกนลายนิ้วมือเนาะนะครับผมจากนั้นก็ทำการเลือกเซิร์ฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมอย่างของผมก็เป็น Southeast Asia ใช่ไหมครับแล้วก็Ethereal Dream เนาะแล้วก็เปิดใช้งานนะครับเนี่ยครับตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะทำการสรุปข้อมูลมาให้เนาะว่าเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะครับคุณได้บรรลุความคืบหน้าสำรวจ 100% นะครับจากในแอสตาเป็นยังไงบ้างนะครับเป็น 1 อย่างของผมนี่สำรวจไม่ค่อยเยอะเนาะอยู่ที่1/15นะครับผมอะไรแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างนะครับ ก็กดคลิกไปอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนไปก็จะตัวเกมก็จะสรุปออกมาให้ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นการสรุปว่าเนเมซิสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกว่าให้ของขวัญเยอะสุดอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผม เลื่อนๆไป จากนั้นนะครับพอเพื่อนๆนะครับทำการเล่นเสร็จจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้นะครับผมก็เป็นลักษณะของการแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะเป็นฉายาเห็นป่ะมันก็จะขึ้นคำว่าแบบว่าผู้ทุ่มสุดใจนักต่อสู้ผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยก็มันก็คือตัวเกมเนี่ยเขาจะพยายามสุ่มเนาะเขาจะสุ่มมาให้จากลักษณะนิสัยการเล่นของเราว่าเราเล่นแบบว่าเป็นเชิงประมาณไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเน้นสำรวจแค่ไหนต่อเน้นกับการต่อสู้ของเกมนี้ขนาดไหนหรือว่าไปชอบในส่วนไหนแล้วก็สุ่มฉายามาให้เราเนาะฉายาจะมีทั้งหมด7อันนะครับก็เราก็จะมีโอกาสได้1จาก7อันนั้นนะครับอย่างของผมเนี้ยส่วนใหญ่แล้วผมเน้นพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับการต่อสู้เนาะก็เลยได้นักต่อสู้ผู้เชี่ยวชาญมาอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแชร์ฉายาตรงนี้ให้กับตัวของ ลงบน Twitter ลง Social Media อะไรเงี้ยไปคุยกับเพื่อนๆกันได้นั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมกิมมิคเล็กๆให้เราได้มีความสุขกันนั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของกิจกรรมแจกของใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเว็บไซต์อีเวนต์ต่างๆเนาะมาดูในส่วนของกิจกรรมหลักกันบ้างนะครับกิจกรรมหลักของอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปาร์ตี้ฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยได้เก็บคะแนนนะครับแล้วก็เอาคะแนนที่ได้เนี่ยไปแลกของรางวัลในร้านค้านะครับซึ่งรางวัลในร้านค้าอันหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของยานพาหนะโนวานะครับซึ่งเขาจะแจกเป็นตัวของอะไหล่มาก่อนนะครับอย่างของช่วงนี้นะครับที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการแจกในส่วนของเครื่องยนต์โนวาอันเดียวเนาะเดี๋ยวพอกิจกรรมค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆให้เราเล่นเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีในการแจกในส่วนของฐานโนวาเพิ่มขึ้นหรือว่าอันสุดท้ายก็คือตัวของลำรถโนวานะครับพอสะสมครบ3อันเราก็สามารถแลกยานพาหนะโนวาไปใช้ในการสำรวจ world ของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็อื่นๆมีเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนิวเคลียสแดงเอาไว้เปิดในส่วนของกาชาใช่ไหมหรือว่ากรอบรูปโปรไฟล์ต่างๆเพราะงั้นก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเพราะว่าแจกเยอะจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าจริงๆเนี่ยเห็นป่ะนิวเคลียสแดงยังมีตรงนี้อีกนะไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นกิจกรรมอันนี้ถือว่าแจกเยอะมากนะครับคำถามต่อมาคือแล้วไอ้คะแนนเนี่ยมันเก็บยังไงนะครับมันจะเก็บผ่านมินิเกม3อันนี้นะครับผมอย่างของวันนี้อย่างตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะครับมันจะเปิดแค่อันเดียวก็คือตัวของน้ำแข็งและเปลวเพลิงเนาะนะครับในส่วนของมินิเกมที่2แล้วก็มินิเกมที่3นะครับในส่วนของผลไม้เริ่มยิงแล้วก็หมัดหนักเนี่ยอันนี้ยังไม่เปิดนะครับมันจะเปิดหลังวันที่16เป็นต้นไปเนาะนะครับเพราะงั้นเรามาโฟกัสที่อันนี้ก่อนก็คือน้ำแข็งแล้วเปลวเพลิงนะครับกิจกรรมนี้คืออะไรนะครับมันจะเป็นกิจกรรมจับคู่ไปเล่นต่อสู้กับคนอื่นนะครับก็เพื่อนๆสามารถกดที่คำว่าจับคู่ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะทำการสุ่มหาผู้เล่นรวมทั้งสิ้น8คนนะครับแล้วก็แบ่งเป็น2ฝั่งเนาะคือฝั่งน้ำแข็งแล้วก็ฝั่งเปลวเพลิงนะครับเราก็จะโดนสุ่มเนาะว่าเราจะได้ฝั่งน้ำแข็งหรือว่าฝั่งเปลวเพลิงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เราเนี่ยมีหน้าที่นะครับผมปกป้องน้ำแข็งหรือว่าเปลวเพลิงที่เป็นป้อมของเรานะครับฝั่งน้ำแข็งก็คือปกป้องน้ำแข็งนะครับฝั่งเปลวเพลิงก็ปกป้องแท่นเปลวเพลิงของตัวเองนะครับ ใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็คือแท่นของใครเนี่ยเหลือรอดเป็นฝั่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ชนะไปนะครับ monster ก็จะ spawn ออกมาจากตัวของ portal เรื่อยๆเนาะนะครับแล้วก็เราก็ต้องพยายามจัดการมันนั่นแหละนะครับโดยที่มีกิมมิคเล็กๆก็คือเวลาที่เราจัดการ monster ของฝั่งตัวเองได้นะครับเช่นฝั่งน้ำแข็งจัดการ monster ของฝั่งน้ำแข็งเองได้เนี่ยนะครับไอ้ monster ตัวนั้นเนี่ยมันจะไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งทุกคนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่เรารีบจัดการเนาะตัวของ monster ของฝั่งเราได้เร็วแค่ไหนเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะยิ่งลำบากแค่นั้นเนาะเพราะว่ามันก็จะไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเข้าใจใช่ปะ monster ของอีกฝั่งมันก็จะรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับและแน่นอนครับว่าของรางวัลก็คือตัวของคะแนนนะครับฝั่งที่ชนะก็จะได้ตัวของคะแนนไปทั้งสิ้น700คะแนนเนาะแล้วก็ฝั่งที่แพ้จะได้เป็น300คะแนนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเก็บคะแนนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบตามที่เรากำหนดนะครับแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นในเมื่อเราเข้าใจกติกาแบบนี้แล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพกันมาทุกคนนะครับผมมาดูในส่วนของการ เล่นกิจกรรมอะไรนะน้ำแข็งและเปลวเพลิงกันนะครับผมมาดูกันว่าผมจะอยู่ฝั่งไหนเนาะนะครับหน้าที่ของเราอย่างที่บอกเนาะคือการป้องกันแท่นของเรานะครับผมถ้าผมอยู่ฝั่งเปลวเพลิงก็คือการแท่นเปลวเพลิง แต่ว่าอันนี้ผมอยู่ไหนผมอยู่เปลวเพลิงใช่นะครับเพราะงั้นผมก็จะมีหน้าที่ในการ ป้องกันแท่นเปลวเพลิงนั่นเองนะครับผม โอเค เราขึ้นมาตรงนี้เลยครับ นะครับ monster ก็จะ spawn มาจาก portal ตรงนี้เรื่อยๆเนาะนะครับหน้าที่เราก็คือรีบฆ่ามันซะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเพื่อนๆลองสังเกตเนาะว่ามันจะมีดวงดาวด้วยใช่ไหมไอดวงดาวเนี่ยคือ buff นะครับผมเพราะงั้นเวลาที่เห็น buff อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอ่ะก็อย่าลืมไปเก็บมาด้วยนะครับอย่าลืมไปเก็บมาด้วย อย่างของผมใช้เป็น เนเมซิสซาเมียใช่ป่ะเป็นทีมไฟฟ้าใช่ป่ะผมก็คงหาพยายามหาแบบว่าตัวที่มันเป็น ดวงดาวน้ำแข็งนะครับโอ้ยแต่ว่ามีไฟเหมือนกันนะเอาไฟก็ได้มาไฟมาก็ได้ ชึบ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 มีคิงเหมือนกันเอาไฟด้วยก็ได้ โชะเข้าไป ฮึบ ฮึบ โอเค ตอนนี้ใครได้เปรียบ พอๆกันเนาะโอเคเวลาทุกคนดูว่าใครได้เปรียบเนี่ยให้ดูตรงด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีเขียนอยู่ใช่ไหมว่าอันไหนทีมตอนนี้ใครได้เปรียบตอนนี้ทีมน้ำแข็งได้เปรียบก็คือ monster เนี่ยมันโดนดันมาฝั่งเราเยอะนะครับผม เพราะงั้นหน้าที่เราก็คือรีบฆ่ามันให้เร็วขึ้น แล้วก็เอา monster ไป spawn อีกฝั่งหนึ่งให้เยอะขึ้น โอเค เอายิงมันเข้าไป โอ้ ตอนนี้ monster ยังน้อยๆเนาะเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ monster เยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมคือ damage ครับ monster พวกนี้ตีแรงมากนะครับ ตีโคตรแรง ซึ่งพอมันเยอะเอ้ย buff ไฟฟ้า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  โอเคขอบคุณครับ monster พวกนี้คือตีแรงมากนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่รีบเคลียร์เนี่ย เราจะโดน damage เยอะมากแล้วเราตายนะครับซึ่งการตายในเกมนี้ไม่ดีเลยเพราะว่า มันจะเกิดไกลนะครับมันจะไปเกิดสุดขอบนู่นเลยครับแล้วกว่าจะมาเฮ้ยมีคน AFK ทุกคน มีคน AFK มีหน้าเราทำไมเราเสียเปรียบโอ้โหจบแล้วไม่ดีเลยทำไมทำอย่างนี้อย่าทำนะทุกคน AFK แบบนี้ไม่ดีนะครับไม่น่ารักเลยทุกคน แต่ลองดูเผื่อได้เผื่อชนะผมว่าอาจจะไหวก็ได้นะ3คนก็น่าจะไหวอยู่แหละ เล่นดีๆอาจจะพอไหวอยู่ โอเคเรายังพอรับมือไหวอยู่เนี่ยมันยังขึ้นคำว่าเท่ากันพอดีอยู่แสดงว่าเรายังพอรับมือไหวนะ อ่ะ โอ้แต่กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน โอเค อ่ะ ยิงเข้าไป โอเคเรามีโอกาสนำอยู่นะทุกคนตอนนี้มันเท่ากันหมดอะเราเท่ากันพอดีอะแสดงว่าเราพอสู้ไหว เราพอจะสู้ไหวอยู่ ทุกคนว่าเกมนี้จะกี่นาที ถ้ <laughs> ามันตึงมือขนาดนี้ผมว่ามีสิทธิ์ 10 นาทีอยู่นั่นแหละ เอายิงมันเข้าไป ตอนนี้ฝั่งเราเสียเปรียบนิดหน่อยมั้งผมว่าเพราะว่าเราเหลือ3คนใช่ไหมแล้วก็มอนมันหลุดไปตรงนั้นบางตัวซึ่งจริงๆถ้าเพื่อนที่เขา AFK อยู่เนี่ยก็น่าจะจัดการได้แหละแล้วเราจะไม่เสียเลือดเลย แต่บังเอิญว่าไม่อยู่นะฮะ บังเอิญว่าไม่อยู่ ไม่เป็นไร3คนก็สู้เว้ย3คนก็สู้อยู่ดีแหละมา ขี่หลังคอมขี่หลังแม่ง เสียบ เข้าไป ตายไส้กรวก เอายิง เอาไปที่สอสีคอลีน โอ้มันยิงกระสุนมันยิงกระสุน เพื่อนใกล้ตายแล้วทุกคนโอ้กูเนี่ยแหละตายไม่ใช่เพื่อนใกล้ตายกูเนี่ยแหละขอกำลังเสริมครับ ขอบคุณครับผมเฮ้ยแต่ทีมนี้ช่วยกันดีอยู่นะ ทีมนี้พยายามช่วยกันโอ้โหผมตายแล้ววะ หลบไม่ทันขอกำลังเสริมครับขอกำลังเสริมครับผม ช่วยผมด้วยครับ โอเคขอบคุณครับผม เพื่อนช่วยกันดีมากเลยอะF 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 โอเค เพื่อนช่วยกันดีมากเฮ้ยเหมือนเราฝั่งเราจะได้เปรียบทุกคน เหมือนฝั่งเราจะได้เปรียบอีกฝั่งหนึ่งเขาเหลือ 40% แล้ว ฝั่งเราต้องชนะทุกคน รีบจัดการบอสแล้วส่งบอสไปอีกฝั่งหนึ่งเยอะๆทุกคน เอาฆ่ามันฆ่ามันหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ชนะ วู้ชนะได้ไงก่อน <laughs> ชนะได้ไงก่อน 3v4 เนี่ยโอเคอ่ะก็นี่นะครับผมสำหรับคนที่ชนะก็จะได้เป็นตัวของเหรียญเนาะนะครับเป็นรางวัล700นะครับส่วนคนที่แพ้ก็ได้300ก็ตามนี้นะครับนะครับแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆเล่นกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาคะแนนนะครับมาแลกของรางวัลจากร้านค้าได้เลยนะครับผมซึ่งก็มีของรางวัลเยอะแยะไปหมดเลยเนาะก็จะหนึ่งในนั้นก็จะรวมถึงตัวของ Red Nucleus ด้วยเอาไปเปิดตัวของตู้กาชาที่เพื่อนๆอยากเปิดกันนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ตัวเล่นตัวของกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวของเม็ดกาชาสีแดงมาแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่พอในการเปิดจริงๆนะครับอยากจะหาร้านเติมเกมที่ Official และปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ได้รับการรับรองจากตัวของเกมเลยจริงๆเนี่ยก็ขอแนะนำเป็นตัวของ Razergold เลยนะครับซึ่งช่องทางการเติมของทาง Razergold เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันนะครับซึ่งพอเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีเกมหลากหลายเต็มหมดเลยนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่า Tower Fantasy เนาะจากนั้นต่อมาที่คำว่าเติมเงินนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของการเลือกในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับก็ค่อยๆกรอกไปนะครับ ด้านบนก่อนเนาะเลือกอันแรกจะเป็นเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่า Southeast Asia นะครับ จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่ อย่างของผมก็เป็นตัวของ Ethereal Dream ใช่ไหมครับ ของใครอยู่ Odyssey ก็เลือก Odyssey นะครับ จากนั้นให้เราใส่ตัวของ UID นะครับ ผมเอาเลข UID ที่อยู่ในเกมของเราเนี่ยมากรอกเนาะนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็เติมมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะงั้นก็จะมีตัวเลขให้ขึ้นให้เลยนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกไปอันต่อมาจะเป็นการเลือกวิธีการชำระเงินเนาะ ก็ให้เราเลือกไปที่คำว่า Razergold นะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือเลือกนะครับว่าเราจะเติมแค่ไหน เติมมาก เติมน้อย เติมยังไงก็สามารถเลือกได้เลยอ่ะใครจะเติมแพ็คใหญ่ก็เลือกแพ็คใหญ่ไปนะครับ จากนั้นก็ทำการกดชำระเงินทันที เพียงเท่านี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าหน้าจอการชำระเงินทุกอย่างเนี่ย การเลือกทุกอย่างเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เป็นระเบียบมากๆเนาะ เพื่อนๆสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายมากๆ อีกทั้งยังเป็นช่องทางที่ทางTower Fantasy Official เนี่ยแนะนำด้วยนะครับผม แล้วก็เพราะงั้นไม่มีปัญหาเรื่องความต้องมานั่งกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันคือช่องทาง Official นะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถคลิก Link ใต้ description ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับทาง Razergold ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวของ Tower of Fantasy ในคลิปนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมครบรอบครึ่งปีของ Tower of Fantasy เนี่ยค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มมากจริงเนาะมีทั้งกิจกรรมที่ให้ทั้งความสนุกอย่างที่เราเล่นกันไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับหรือว่าในส่วนของกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความประทับใจอย่างตัวของการเล่นเว็บไซต์อีเวนต์ใช่ไหมแล้วก็มีกิจกรรมแจกของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นก็สำหรับใครที่แบบว่าเล่น Tower Fantasy อยู่แล้ว หรือว่าใครที่แบบว่าเพิ่งลบเกมไปแล้วก็กำลังจะกลับมาเล่นใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปลองเล่นกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมนาย Justinated นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับผมส่วนว่าคลิปหน้าผมจะเอาสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับ Tower Fantasy มาฝากเพื่อนๆกันอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันละกันครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ